ครับเช้านี้ก็เช้าที่8ครับผมเช้าที่8อังคารที่8กรกฎาคมครับผมที่ ตลาดเชียงหวางครับผมยโสธรครับ เช้านี้อากาศดีครับฝนบ่ตกครับผมโอ้ยผมมาหลายพ่อค้าผมมาหลายครับผม ราคาสูงงัวควายหมดเลยครับผมราคาสูง6 7 8 หมื่นก็มีครับงัวใหญ่ ควายก็ ใหญ่ควายเนื้อจังซี่ก็ ราคา6 7 8 9 หมื่นครับผม มือเป็น ตะกี้สมัยตะกี้ก็ว่าเป็นพ่อพันธุ์หมดแล้วครับควายงามเนาะควายงามแต่ควายใหญ่นี่ เป็นพันธุ์จากคู่มือกลายเป็นควายเนื้อหมดแล้วครับผมเป็นกลายเป็นควายเนื้อหมดแล้ว ตั้งแต่50,000ก็ไปห6 7 8 9 หมื่น7 8 9 หมื่น พวกส่วนมากก็มีกล้วยเนื้อครับกล้วยเนื้อกล้วยใหญ่ครับผม ราคาสูง5-6 หมื่น5-6 หมื่น 7 หมื่นครับผม
มาสิหน่อยกล้วยน่ะ มันจะสิ้น
มันจะอ้วนๆตัวโตอ้วน อ้วนราคาบ่ก็20,000ขึ้นครับ20,000 30,000 20,000 30,000ราคาบ่ สำหรับพวกไปเลี้ยงก็มีครับกล้วยไปเลี้ยงก็มี กล้วยแม่ลูกจังซี่ก็ มีพอมีครับผม แต่ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยเนื้อหลายกว่าเพราะว่าตลาดใหญ่นี่เป็นกล้วยเนื้อหลายกว่า ปานสร้างหมดแล้วต้องโตราคา5-6 หมื่น 7 หมื่น ครับผมแต่พ่อค้ามาหลายพอแล้วก็พ่อค้าต่างประเทศก็เข้ามาหลายครับผม บ้านใกล้เคียงจังซี่ก็ ราคา5-6 หมื่นนี่ ยัดรถกล้วยเนื้อ กล้วยตลาด เรียกว่ากล้วยเนื้อกล้วยตลาดครับผมยัดเข้าไป ไปเจ้านี้ก็ยังซื้อแน่นอยู่ครับซื้อปกติซื้อตั้งแต่หมู่บ้านนี่แล้ว ขึ้นมาก็ ซื้อมื้อเช้าก็มาต่อกันอยู่ ซื้อต่อกันดี กลับเปลี่ยนกันไป เทิงเข้าเทิงออกครับเทิงเข้าเทิงออกแล้วก็รถ มากก็เป่าขนใส่รถแล้วก็หมู่ใหม่ก็ลงมาเรื่อยๆ บ้านใกล้เคียงก็เจ้าก็ เพิ่นโกมาตลาดแต่ว่าต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็ มาแต่มื้อวานนี่แล้วครับผม มาแต่มื้อวานนี่แล้ว มาแต่มื้อวานนี่ มื้อนี้ก็ยังซื้อขายกันต่ออยู่ ซื้อขายกันต่อ แต่ว่าก็ยังดีครับ บ่มีอุปสรรคกันบ่ว่าฝนมัน โปรยมาปล่อยๆบ่ได้ตกแห้งครับผม บ่ได้ตกแห้ง ปกติแล้วเมื่อคืนนี่ก็บ่ตกครับผมที่ เชียงหวางนี่บ่ตกเลยเมื่อคืนก็ได้ แต่รอบๆตกครับตกแห้งแถวยโสนี่ก็ตกแห้ง แต่มาเชียงหวางมาตลาดนี่บ่ตกครับเมื่อคืน ปล่อยๆ รินปล่อยๆ